สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เรามาปลูกต้นยางนานะครับ จะให้เบิ่งบรรยากาศที่ผมมาปลูก จะมาปลูกไหน เพราะไม่มีพื้นที่ปลูกแล้วครับ แน่นไปหมดฝนก็ตกใช่ไหม นี่ให้ดูครับไม่มีที่ปลูกนะครับ แต่พื้นที่ของเราตรงนี้ต้องเกริ่นก่อนนำก่อนนะครับ เนื้อที่ประมาณ2ไร่ ผมปลูกต้นมะพร้าวไปประมาณ หลักร้อยนี่แหละครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ผมปลูกแบบแออัดไว้ในนี้แหละประมาณ100ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มี100กว่าแน่ๆครับ ก็ทีนี้ ผม หลังจากที่เราเดินทาง เที่ยวที่นู่นที่นี่เนาะกับแฟนครับ ก็ไปสร้างแรงบันดาลใจหาแรงบันดาลใจ เพื่อที่จะมาต่อยอดในสวนของเราสวนของเราต้องเกริ่นก่อนนะครับ มีประมาณ21ไร่ แต่หน้าที่นี้เรา จะทำ ที่เราจะปลูกนะครับ ปลูกไม้ป่าผสมนะครับ จะมีอยู่อีกประมาณ2ไร่ก็คือตรงนี้แหละ ตรงที่เราถ่ายอยู่นี่คือประมาณ2ไร่นะครับ ผมกำลังจะทำรีสอร์ท นะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ก็อีกประมาณสัก5 ถึง 10 ปี แต่คือการวางแผนนะครับ ดีกว่าเราไม่วางแผนอะไรเลย เหมือนที่ผมปลูกต้นไม้กำลังจะเปิดคาเฟ่นี่แหละครับ ก็วางแผนกันมาเมื่อ 6 ปีที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเปิดแล้วเราเอ้ยถึงเวลาที่จะทำจะสร้างขึ้นมาแล้วผมกำลัง ทำร้านอยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตามคงจะรู้ว่าผมทำร้าน คาเฟ่ร้านอาหารอยู่ แต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เพราะฝนมันตกเราไม่ได้รีบด้วยครับเราทำไปเรื่อยๆ เราทำเพื่อความชอบ เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะตัวเงินนะครับ ตัวเงินเป็นตัวตั้งไม่มีนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไอ้เงินน่ะคือผลพลอยได้ แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือตกแต่งสวนเราให้น่าดูน่าชื่นชมน่าเข้ามา เล่นมาเที่ยวอย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครมาผมก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนะครับ แต่ถ้ามีก็ดีครับ เพราะว่าปกติผมก็อยากทำความสะอาดสวนผมอยู่แล้ว ผมก็เลยตั้งใจจะเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆ ร้านอาหารเล็ก ๆสำหรับคนที่อยาก มาเที่ยวชมสวนหรืออยากชมบรรยากาศแบบ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าแบบ feel ธรรมชาติ feel แบบอย่างเงี้ยที่มันหายากๆ ตอนเนี้ยมันอาจจะหาที่ไหนก็ได้เพราะมันเป็นหน้าฝนใช่ไหมครับแต่ช่วงเวลามันร้อนๆแล้งๆไม่มีน้ำน้ำขาดฝนไม่ตกอย่างเงี้ย มันจะ อยู่กันแทบไม่ได้เลย ผมก็เลยจะสร้างแบบ โอโซน ธรรมชาติเขียวๆให้มันร่มรื่นครับ หน้าร้อนคนจะได้มาอยู่แบบสบายใจ ผมก็เลยวางแผนอีก5 ถึง 10 ปี เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเปิดตอนไหนแต่วางแผนไว้ก่อนครับ ก็เลยจะเอาไม้ป่ามาปลูกตอนนี้เรานำร่องด้วยการปลูกยางนาไปก่อน ใน2ไร่นี้เราจะมียางนาอยู่ประมาณสัก เท่าไหร่ดี30ต้น แล้วก็จะมีอาจจะมีพยุงอาจจะมีไม้แดงมะค่าอะไรที่เขาปลูกกันได้ ผมไม้ป่าผมก็จะปลูก ปลูกไปหมดแล้วครับปลูกมั่วซั่วไปหมดนะมันจะเป็นป่าผสมผสานทำไมไออย่างบางคนท่านบอกว่าไม่เสียดายเลยไอ มะพร้าวก็ออกลูกแล้วนะครับนะเห็นไหมครับ มะพร้าวก็ออกลูกแล้วมาปลูกไม้อย่างอื่นแซม ผมตั้งใจจะทำเป็น รีสอร์ทกลางป่าไปแล้วครับตอนนี้นะสวนของเราตั้งอยู่ตำบลภูหอนะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ผมกำลังจะสร้างป่าดิบชื้นขึ้นมาในสวนตัวเองนะครับ อีก10 ปีเจอกันครับ เป็นความฝันเป็นเป้าหมายเป็นแผนการเป็น ที่เราวางแผนไว้นะครับ ผมปลูกระยะประมาณ5 คูณ 6นะครับ5 คูณ 6 เมตร สำหรับมะพร้าวแปลงนี้นะ บางที่ก็อาจจะ5 5ด้วยซ้ำ บางที่ก็ห่าง6ห่าง7ก็มีครับ ก็เป็นแบบมั่วซั่วไปหมด แต่ระยะก็ ถ้าเอามะพร้าวอย่างเดียวก็คือ ได้ผลผลิตแน่นอนครับ นี่ เริ่มออกลูกกันแล้วเพราะปีนี้เขาจะเข้าปีที่3ที่4กันแล้วครับ นี่ เรากำลังจะทำ คาเฟ่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนู้น แต่ไม่เกี่ยวกันกับตรงนี้นะเพราะว่าผมมีมะพร้าวไอ้สวนมะพร้าว2แปลงนะครับมีแปลงข้างบนนู้นเก็บผลผลิตมาตั้ง2 ปีละ อยู่ข้างบนนู้นครับ แต่อันเนี้ยเพิ่งจะได้ผลผลิตแต่ผมก็จะปลูกไม้ป่าแซมไปซะแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ อีก5 ปี ถึง10 ปีเราเจอกันนี่มันเป็นคือการวางแผนอนาคต ตอนนี้ผมประมาณ37อีกอายุ47ผมต้องมีป่าตรงนี้ให้ได้ครับและจะให้ทุกคนเข้ามา เล่นมากินมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจกัน คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับฝากติดตามนะครับ